โอเคครับเราก็ มาอยู่กันอีกครั้งสำหรับ รายการ Horror Thailand นะครับผม
ไม่ได้แต่
ครับก็มาอยู่กับเกมอะไร SlenderMan นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก
เออจะว่าไปมันเข้ามาได้ไงวะในนั้น
อะไร
ก็จะเข้ามาได้ไง ก็ดูข้างหลังก็ดูข้างหลังเราดิเนี่ย
มาดูกันนะครับ ก็
มันเดินมาได้ไงวะเนี่ย
ในเรื่องผมก็ยังไม่รู้มากนะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน ก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน
ตรงไปดีกว่าครับผมว่า
เพื่อมันจะมีอะไร
เซอร์ไพรส์
ไอ้เชี่ย แม่งทำไมมัน
มันร้อนๆนะ มึงงัดใครมาซ่อมในนี้วะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
นะครับเอออะไรวะ
อะไรอะ ไอ้ที่ซูมได้ด้วยสัส <laughs> กด E เพื่อเป็นการซูมนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ได้จับสิ่งของอุ้ย
คลิกขวาก็เปิดปิดไฟฉาย
ประหลัดขิก
โอ้โห ไอ้เชี่ยประหลัดขิกไอ้สัสโอ้โห ของใครเนี่ย
ใครบังอาจสร้างไว้ตรงนี้
พ้องแล้วมึงมาตั้งกลางป่าอย่างเงี้ยมึง อ้าว
แม่งโคตรเมียทันเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
Leave me alone
กูอยู่ข้างบนคนเดียว เลย
Leave me alone
เฮ้ยเดี๋ยวปิดไฟถ่ายดูดิพี่
ไม่แล้วทางเมื่อกี้ที่เรามา
เอออ๋อ ชิบหายแล้วมึง
เอาเหี้ยทางเมื่อกี้ที่กูมาวะ
เออนั่นไง ทางนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยทางเมื่อกี้เอ้า เมื่อกี้เรามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันเป็นป่า
เออแล้วทำไมเป็นป่า ซูมซูมครับซูม เอ้าอะไรของมึงวะ
ต้องตรงข้ามกับสลีปเอออันนี้ดิ กระดาษอ๋อเก็บได้ด้วย
เฮ้ย เก็บได้ด้วย
กูต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กูแน่นอนเลยครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มาตีสามชาติแถวนี้วะเนี่ย
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยทางที่เรามาเมื่อกี้
กดชิปวิ่งได้ไหมพี่
ได้แต่มันจะเหนื่อย
ผมรู้แล้วว่าชิปวิ่งไปทำอะไร เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเดินกลับทางเก่ามาแล้วเนี่ย
หลงทางได้ง่ายมากเลยเกมนี้
จุดหมายของเกมนี้ก็คือเดินไปมั่วๆมั้ง <laughs> เดินไปมั่วๆเดี๋ยวมึงก็เจอเองมั้ง
แต่รู้นี่เสียงอะไร
เหมือนผมเลยเห็นอะไรแวบๆแวบๆตลอดเวลาเลยอะ ไอ้เหี้ยซูมดูดิ
ไม่มีเชี่ยอะไรโผล่ขึ้นมากลางหน้าจอนะเว้ย
เออ ทางนี้มันทางไหนอะ
ไม่รู้ครับผมมึนหัวแล้วตอนนี้
ไอ้เชี่ย
อ้าวไอ้เชี่ยคุณลืมปิดแอร์ก่อนออกมานี่หว่า
เฮ้ยแม่น้ำเปล่าวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไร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 
โอ้แทงหรือเปล่า
เฮ้ยแทง
หลายตัวด้วย
แทงทำไมอะไรแวบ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  นั่นอะอะไรอะ
ไหนไม่มีอะไรเลย
คืออะไรอะ ไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่คือถังครับ แล้วก็มีแท้งหาอะไรไม่รู้
เหี้ยไปหมด
เฮ้ยผมจะไม่เดินเข้าไปนะ ผมอยู่ข้างนอกดีกว่า
ได้เปรียบกว่าเยอะใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยบ้านนี่หว่า เฮ้ยบริษัทไอสัตว์
เออ แล้วอะไรวะบริษัทหามาตั้งแถวนี้วะ
เออนั่นดิ
SlenderMan นี่มันคืออะไรวะเคยค้นเข้าไปใน Google ครั้งหนึ่งมันเป็นตัวเหี้ยไม่รู้
หน้าตาประมาณไหนครับ
ไม่รู้สิลืมแล้วเหมือนกันค้นนานแล้ว โอ้โหเหี้ยมีบ้านให้กูด้วย
ห้องน้ำหรือเปล่า
เอ้ากูเหยียบไอ้นี่ไม่ใช่หรอกูเหยียบกระเบื้องเนี่ยทำไมมัน
<laughs> เสียงตาย
ทำไมเสียง
เฮ้ย แปลกๆนะบ้านหลังนี้ เหมือน 087เลยอะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ทำไมกระเบื้องมันต้องเป็นห้องน้ำเลยวะ กระเบื้องมันกระเบื้องห้องน้ำไม่ใช่เหรอนี่
โอเคเราจะเดินไปเรื่อยๆ
เลี้ยวเลี้ยว
เอาแล้วทางออกอ่ะ
ทำเมื่อกี้ไง
อ๋อนี่ไงโอเคทางออกอยู่นี่ โอเคจำไว้นะ
เอาทางนี้ก็ได้เนี่ย
รู้ได้ไง
แล้วก็เลี้ยว สังเกตข้างล่างมันเป็น เครื่องแต่ง
เฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่โรงงานหาเลย มันคือเหี้ยอะไรสักอย่าง
ใช่ไหม มันต้องเป็นที่บริษัทอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เก้าอี้ก็นะ
เออแล้วแบตไม่หมดยังไงวะ
เออนั่นน่ะดิวะ
นี่มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ
เอ้ยว่าตรงนี้ที่นี่คือที่ทดลอง SlenderMan
โอ้โหเจอเอสเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเหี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 ้ย อะไรวะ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  อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำหน้ากลับเลย
เอ้า
เฮ้ย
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 ไอสัตว์ โอเคครับตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะว่ามันให้หาอะไร
หา SlenderMan เหรอ
ไม่ใช่มันให้หาเพจไอ้นั่นไง เพจไอ้ติดอยู่ตามประหลัดขิกอะ
ทำอะไร
<laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่ประหลัดขิกมันคือ
เออมันเป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นหินอะไรสักอย่าง นั่นไง เจอแล้ว เพจแรก
ซึ่งจะไปอาจจะเจอ SlenderMan กันนะครับ
เราต้อง พอจะจับใจความได้แล้วว่ามันให้หาอะไรมันให้หาเพจนะฮะไอเพจเนี่ย Leave me alone เนี่ย แล้วก็ให้เอาตัวรอดจากไอ้ Slender Man ที่เราเจอเมื่อกี้ด้วย ถ้าเราเจอมันปั๊บ โอเคเพจแรก
เมื่อกี้มันไม่ได้ว่า Semi Alone
ฮะ
เมื่อกี้มันอ่านว่าอะไรไม่รู้
เอาอะไรเอ้า กูไปทางไหนวะเมื่อกี้ อ๋อทางนี้ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรตกใจต้นไม้
ตกใจต้นไม้ ไอ้เหี้ยกูตกใจ
ตกใจคนเดียวเพราะว่าที่คนข้างๆตกใจไปด้วยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูตกใจต้นไม้ไอ้สัตว์
อ้าวหลงทางอะมึง
เอ้า โอ้ย กูตกใจต้นไม้ครับ
เย่เจอทางแล้ว
เย่
แต่ SlenderMan ไม่น่ากลัวเลยนะ
แต่มันทำให้หลอนๆไงไม่รู้
มันขึ้นมามันไม่มีเสียงด้วยไงมันขึ้นมามันจะเสียงอะไร
มัน จอลายเฉย สัญญาณขาดหาย โอเค part นี้เราจะไม่เอาฮานะเราจะเป็นงานเป็นการเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอที่นี่อีกแล้วโอ้โห
เอาไงครับเดินเข้าไปไหม
เราจะเดินเข้าไปดีไหม โหแม่งกลับเหอะ ไม่ได้ครับ เรามาแล้วเราต้องหา
กูต้องมีไอใบนั้นอยู่ในนี้แน่นอนเลย
ใช่ไม่งั้นมันไม่ให้เราหาหรอก ไอ้เหี้ยแล้วมึงเดินช้างเลยวะ มึงวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้ไงวะโว้ย
เออแล้วคิดมึงไปทำอะไรมาถึงมันถึงเข้ามาในนี้ด้วยวะ
ไอ้นี่เหี้ย กระดาษอยู่ไหนวะเฮ้ยกระดาษ
เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว
เย้เย้เย้ เย้
follow
follow ตามไป
ให้กูตามใครวะ
ตามไปมันให้เข้าไปในนี้อ่ะ follow เฮ้ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ย หันหน้ากลับดู
เหี้ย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 เฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยโอ้โหรอดเว้ยโอ้โหขนลุกเลย
คนลุกกันเลยเนี่ย
โอ้ รอดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ไอ้เหี้ย
อีกแล้ว นั่นเขาไม่มีแล้วบ้าง ในบ้านเขาเดินหาเลย
โอ้โหขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยปลัดขีก3 อันเหรอ
มันเทศสามหัว กูเห็นแล้วกูเห็นโซนนี้ก็อยากกินมันชิบหายสัส
ประหลัดขีก3 อันมันเทศ3 หัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใครคิดวะ
ไอ้เหี้ยผมว่าต้องมี
เย้
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
รูป Slender ชัวร์เลย
เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอา
เฮ้ยโอ้ยไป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 ผมรู้แล้วไอ้นั่นมันคือคำใบ้ไอ้เหี้ย มันจะใบ้ว่ามันจะมีอุ้ยเฮ้ยต้นไม้ไอ้เหี้ย
มันจะใบ้ว่าไงครับ
เอาไม่เห็นเหรอมันเขียนว่า follow me ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะให้เรามาที่ไอ้ที่เมื่อกี้ แล้วทีนี้จากนั้น เฮียกูคิดไม่ออกแล้วไอ้สัตว์
จากนั้น
กูกลัวแล้วจากนั้นก็ไปเจอนั่นไง
Slender
เออ ไม่ก็ไปเจอไอ้ follow อ่ะ follow
แล้วก็ค่อยมาอันนี้
เออ follow ก็คือมันก็จะตามเราไง จากนั้นมาเจอไอ้เฮียอยู่หินไงแล้วมันเป็นรูปไอ้ SlenderMan อ่ะยืนอยู่กลางป่าไงเราก็จะเจอมันไง
อ๋อ
โอเคไหม
ใบน่าจะมีผลต่อเกม
เออ ไอ้เฮียเจอประหลัดขิกอีกแล้วไอ้สัตว์
รู้สึกเรากลับมาทางเดิมนะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ไปทางนู้นแล้วเจออะไรสักอย่างเจอบ้านไง
อ๋อเฮ้ยว่าบ้านไม่มีนี่หว่าเนาะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยว่ะสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย โอ้โหเกมนี้ถือว่าระดับ9 เต็ม 10เลยนะเนี่ย
ร้อนสัตว์
ใช่ถึงว่ามันจะไม่ตกใจก็คือใน
ไม่ตกใจก็ทำให้กูเฮ้ยได้อะ
เออแต่ว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ย
ได้ไปเอาไปเลยเอาใจกูไปเลย
<coughs> ใช่ แต่ยังไงก็ SCP ก็อยู่ในใจผมเสมอ
ทำไมมึงไม่เอาอินฟราเรดมาใส่แทนไฟฉายมึงวะ ใช่ไหม
เออ
เอาอินฟราเรดมาใส่เดินแม่งเลยอะ
มึงเอา sonar goggle มาก็ได้ของ Splinter Cell อะ
ไม่ใช่ มันจะเอาเอ็กเลยของทอมแคนซี่ไอ้โกรีควยก็ได้อะไรนั่นน่ะ ชอบโคตรชอบ
ไอ้เหี้ยกูเดินไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ครับไอสัตว์ไอสัตว์ ตามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยรู้ต้นรอบต้นไม้นี่จะมี
โหแม่งมีแน่ๆเลยอะ เฮ้ยมีจริงด้วยโอ้โห
อะไรอ่านว่ามันอ่านว่าอะไร
มันบอกอะไร Leave me alone Leave me alone ชิบหายแล้ว
ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
หัวขาวๆนะครับ
หัวขาวๆ
เหมือนหลอดไฟเหมือนหลอดไฟ
โอ้
<laughs> เหมือนหลอดไฟเบอร์5
ไอ้เหี้ยเกมนี้ทำกูขนลุกว่ะ
มันมาอย่างแบบนี้เลยมันมาแบบนี้เลยอะ
4 อันแล้วครบ8 อันกูจะกลับบ้านมากินนมนอนแล้วเหี้ยโอ้
รถแถวรถมีไหมเฮ้ยแถวบ้านมีไหม
บ้าน เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์ โอ้ยได้เริ่มเกมใหม่เลยเหี้ย โอเคครับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เนาะ
เหนื่อยไอ้สัตว์
โอ้โหเกมนี้ทำกูเครียดเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มัน warp มาข้างหลังได้ไงวะ
ที่จะมาก็มาไอ้สัตว์
เออคิดจะมาก็มาเหมือน SCP-173 เลยอ่ะ อย่างว่านะค่ายเดียวกันแม่งก็ทำเหมือนกันเนี่ย
เออ จะมาก็มา
จะไปก็ไปจะมาก็มา คิดจะมาตอนไหนมึงก็มา
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วกูตกใจต้นไม้ด้วยเนี่ย <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สำหรับใครมีเกมอะไรหลอนๆนะโพสต์ลงได้เลยนะครับแล้วผมจะไปดูแล้วก็จะคัดกรองมา แล้วก็จะดูว่ามันหลอนขนาดไหน โอเคครับแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
See you ได้ดู
เจอกันคลิปหน้าครับ